ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงเย็นนะได้เวลาออกงาน ของพวกเรา
ไม่หรอกพี่จะห้าโมงแล้วครับคุณจอน
จะห้าโมง พวกเราเพิ่งจะ เริ่มสตาร์ทนะ ไปถึงแคมป์ มืด
น่าจะสองทุ่ม
แล้วก็ทำอะไรไม่ทัน แล้วก็ โทษนู่นโทษนี่ยกเว้นตัวเอง
เราจะมีวลีหนึ่งที่บอกว่าน่าจะมาเร็วกว่านี้นะ
เออ รู้งี้นะครับ
ทำใจเลยแหละรถลุยนี่ยังไงก็ต้องมีบาดแผล แต่อย่าช้ำ
โอ้โห
เฮ้ยอาชีพ
มาอีกแล้วนะครับพวกเรา
นี่นะโอ้โห
เรามาอาชีพใช่ไหม
รถคันนี้
โอ้ย
อาชีพนี่ท้อไม่ได้
กับวีโว่ล้อใหญ่เฮ้ยไม่ใช่ วีโว่นะรีโว่ล้อใหญ่
โปรโมทแล้วรีโว
อาชีพนี่อย่าท้อ
เหนื่อยได้แต่อย่าถอยถอยได้แต่อย่าเหนื่อย
โอ้ ตอนนี้พวกเราก็มาถึง
เนี่ยไป แล้วกูอยากก็ต้องอยู่ในครับษาเราต่ออยู่ไป
จุดสิ้นสุด ที่รถยนต์เนี่ยจะสามารถมาจอดได้แล้วนะ
เจนเนี่ยมาเองไป
หลังจากนี้พวกเราก็ต้องเดินทางกันไปเอง ตามเส้นทางนี้
ย้อยจอแบบ
อ้อมเขาข้างหลังนี้
จอแบบ ชิวชาเหรอเอาไปไม่นาน
โอ้โห อีกสองลูก
แต่ว่าไอ้พวกก็แก๊กก็แก๊กนี่เอาต้องรอนี่นาน
ค่อยถึง จุดหมายปลายทางนะครับ ก็
จากล่าสุดนี่ไง
เออ
ก็รอลุ้นดูว่าพวกเราเนี่ยจะรอดไหม
ถ้าไอ้จอแบบโอ้ตัวใครตัวมันนี่ไวแป๊บเดียวเอง
โอเค กับภารกิจ ในรอบนี้
ต้องทำอะไรที่น่าสนใจสักหน่อย
อ่ะกูเอาของลงก่อน
เอาวิวสวยๆเราก็ต้องลงตรงนี้นึง
ทยอยลงก่อนแล้วเราค่อย
ที่เดิม
เรื่องกา
ถ้าไปนานนี่เอา
อ่ะ jontravel
จัดมา
ไปพักอี
เฮ้อ
อีหมอจะเอาไหว ไหวมาก
ข้าวสารอาหารแห้ง
มันไม่มีอะไรมาหรอก
หลายเผื่อเล็กนี้
ปล่อยแค่นั้นแหละ
ดูนะครับเป้าหมายของเราก็คือต้อง ข้ามเขาลูกนี้ไปนะ
ผมจะปล่อยมันไปนะทุกคนเพราะว่าไม่ได้ถ่าย
สองลูก ค่อยถึงที่หมายของเรา โอเคพร้อมแล้ว ลุย
ขมอนโห
Come on bro
ขมอนหู ห้าโมง
โอ้โห นี่ฮะทุกคน โอ้โหปุยฝ้ายฟูฟูเลย เข้าสู่โหมด ป่าดงดิบ จุ่มน้ำเรียบร้อย โอ้โห โคตรลุยอ่ะ
ขอบดิ
ว้าว อื้อหือติดกระเป๋าอีก
ห้าที จอนเหนื่อยแล้ว
จะเหลือเหรอ
เหลือแรงเยอะเลย
หน้าถาม
อ่า
ไม่น่าถาม
เรามาได้ยี่สิบกว่านาทีละ
โอ้โหยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย นี่
ไม่ถึงครึ่งทางเลยใช่ไหม
ไม่ถึง
ครึ่งทางนี่
ครึ่งทางบนเขาอะ
ต้องจุดบนเขาที่ก่อนเราจะลงอ่ะ
เออ
ระยะถ่ายรูปข้างบนอะ
อืมนั่นแหละที่ครึ่งทาง
เออ คุณชอบ โอ้ โคตรสุดอะ โอ้โห พวกเรานี่ต้องเดิน ไต่ขาวเลยนะ โอ้โห มดเต็มบ้อง โอ้โหกัดกัน ทิ้งไป ฮือ
อย่างเราเราพักผ่อนสักครั้งหนึ่ง โอ้ โอ้ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
นี่
โอ้
โยนมาดูคนด้วยโยนมาโยนมา โอ้
โอ้โห ฮ่า โอ้
โอ้
โอ้โห
สุดจริงๆ
ทางสุดโหด
โอ้โห ต้องขอวันนะจอน ใช่ไหมไปก่อน ใกล้เหยียบ โอ้จะเหยียบนะ ขอนไม้เหยียบไม่ได้ละ
ขอนไม้กับเรือ โอ้โห เมื่อกี้นี่ก็ ขึ้นเขานี่ก็ขึ้นอย่างเดียวเลย ตอนนี้ลงนี่ก็ลงอย่างเดียวตอนนี้ โอ้โห
แล้วไม่มีแต่ไม้เลยลื่น
เออ
หาย
มีแต่ใบไม้ คนลื่นอ่ะ
คือนี่มีแต่ใบไม้
ใช่
แต่นะจ๊ะมีแต่เธอ เมื่อกี้เนี่ยเราขึ้นเขาก็ขึ้นแล้วนะตอนนี้ลงนี่คือลงอย่างเดียว
ใช่ อืม
ซึ่งเรากำลังที่จะลงไปยัง ลำธารข้างล่างนู้นเลยนะ
ใช่จุดพัก
เรามาดูสัมภาระที่เราเอาเตรียมมานะครับ
แต่ละคน
กระเป๋าเนี่ยน่าจะหนักประมาณสามสิบโลนะครับ
นี่นะข้างหลังนี่ก็ สองแถวแล้วหน้าหลัง
ยอด มีเนื้อห้อยตรงเต็งอยู่ด้วยนะ
เออ มีน้อยตรงเต็งนี่ ของผมก็มีนี่ด้วยนะไก่ย่าง สิบดาว โอ้
โอ้จอนจอน
โยโย
จอน
โอ้โห เกือบ
อันตรายนะ
เกือบเอาชีวิตไม่รอด
โจโจโจวิ่งถึงข้างล่างเลยโจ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 
นี่ ไม้ไผ่เกี่ยวขา
วิ่งลงไปเบี่ยงคิ้วนะ
เอาจนได้ ผืนก็ลื่น ใบไม้เยอะนะ พื้นมันก็เลยลื่น โอ้ยอุตส่าห์เตรียมรองเท้า มาอย่างดีนะครับสตาร์ทดอย แต่ดัน ลืมหยิบจากรถลงมาอีก โคตรซวยอะ รู้งี้
พวกใบเนี่ย
เออ
ใบกาบ
ใช่โดยเฉพาะพวกใบเนี่ยอย่าได้หาเหยียบเชียวนะใบเนี่ย ลื่นสุดๆโอ้ย
โอ้เป็นทางรกร้างแบบนี้นี่แสดงว่า น่าจะไม่มีชาวบ้านมาเลยนะ
ใช่ โอ้ โคตรล้างอ่ะตรงเนี้ย
ตอนนี้ก็หกโมงสี่นาทีแล้วเรายังไม่ถึงในป่านะครับ
ใช่ เพราะว่าเราสตาร์ท
โอ้ทางรกมาก
ตั้งแต่ จะห้าโมง โอ้โห ทางโคตรรก
เริ่มร้างแล้วนะทุกคนตอนนี้
ใช่
ข้างล่างนี่ลึกนะโอ้โหเป็นเหวลงไปเลย
โอ้โห โคตรลุย โอ้โห มาทำรื้อนี่
ขาดโอ้เรียบร้อยมันเกี่ยวเหรอ
เออ
เกี่ยวนี่แน่เลยเย็นๆด้วย
เย็นๆอยู่เลยใช่ไหม
ตุลาตุเลชิบหาย
ลำบากลำบนจริงเลย
ตรงนี้นี่คิวนี่จะไม่คิวสักอาทิตย์หนึ่ง
ก็พี่จอนกว่าจัดมาอย่าง
ทุลักทุเล
รักทะเล
อือ ป้า พร้อมลุยต่อ ชิบ โอ้โหจะหงายท้อง
โอ้โห ปลาเก๋าก็
หนักเหมือนกันนะนี่
ไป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  แค่ข้างล่างเดินไปเรื่อยๆก็ถึงแล้วเนี่ย
ใช่
ปลอบใจตัวเองก่อน
เดินลงไปเรื่อยๆอะ แต่เรื่อยๆนี่ไม่รู้กี่เมตรกี่ร้อยเมตร
ขึ้นก็ขึ้นสุดเลย
ไอ้ตอนขึ้นนี่ก็ขึ้นสุด ลงสุด
ก็เหมือนชีวิตเรานะมีขึ้นมีลง
ใช่ แต่รู้สึกตอนนี้นี่ลงเดี๋ยว
อ๋อตอนนั้นมัน โคตรงอมาอย่างนี้แล้ว ไม่ใช่น้ำสอนด้วย
โคตรหลอน
ข้างล่างนี่เป็นอะไรนะตอน
เยอะมากเลย ผมจะได้แต่ละคลิปมานี่ลำบากระโบนะ
<laughs> ลำบากระโบละมาเลย ตอนเนี้ย
ไอ้คือก็จะมาบอกว่า ทำไมไม่ทำแบบนู้นทำอย่างนี้
ว่าอย่างงู้นว่าอย่างนี้
ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้ อย่างนี้
<laughs>
ไปบอกในคลิปไว้นี่ไม่ใช่ป่าหลังบ้านนะทุกคน
เออ
ใครอยากรู้ว่าเส้นทางเป็นยังไงไปดูที่ช่องของ jontravel ได้นะ
ใช่ ใครอยากรู้ว่า junglecreative เนี่ย กูจะได้แต่ละคลิปเนี่ยเป็นยังไงนี่ มาดูได้ที่ช่อง jontravel นี่
ได้
โอ้หนามไข่ปู เฮือ ส่วนผมเนี่ยก็เป็นแค่ผู้ติดตามนะ โอ้โห ชุบ
อันนี้ของเราเรื่อง ก็ถึงแล้ว อีกประมาณห้าร้อยเมตร
เฮ้ย ใกล้จะเป็นลมแล้วตอนนี้
ถึงตรงนี้นะนี่เส้นทางที่จำไม่ได้แล้วว่ามันไปยังไงต่อ
ตรงอย่างเดียว
ในสมองนั้นเป็นที่ภาพที่ยังจำได้
อืม
นี่ผมไปที่สุดตรงนี้ ถึงตรงนี้
โอ้ยตรงนี้นี่เองที่พวกเรามาเก็บเก็บอินเสิร์ตอะ แต่ตอนนี้น้ำมันแห้งแล้งขึ้นเลย
อย่างซื้อ
ชัวผิวไหวดังสายลม ชุบ โคตรลุย
ลองถวันนะ
เถาวัลย์เหลี่ยม ความมืดก็ได้คืบคลาน เข้ามา ทุกทีแล้วนะตอนนี้ โอ้ นี่ บรรยากาศ และนี่คือ ป่าไผ่ที่ สวยงามเลยนะ แต่ว่ามันมืดแล้ว โอเค น่าจะใกล้ถึงแคมป์แล้วแหละ ไว้เจอกันที่แคมป์นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงแล้วตอนนี้ ขึ้นอีกแล้วโอ้โหเขาลูกที่สอง
นี่ไงเสียแล้ว
โอ้ ใกล้จะถึงแล้ว
ก็จากไอ้ผู้เสียเพชรก็มากับเราด้วย
เฮ้ยอารยธรรมเดิม ของใครวะเนี่ย
มีฟืนอยู่
อยู่บ้านนิดหน่อย
มีแต่ตรงนี้มันมีฟืนตรงนี้อ่ะ เก่าเรา
นี่แค่
แค่ที่เราทำเหรอ
ถึงแล้วโห
ที่ร่างทางไงแค่ตัวเนี้ย
ซากอารยธรรมเดิม
ทางนี้ไหม แค่เนี้ยเนาะ ตัวนี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาของลงเลย
ลงแล้ว
แค่นั้น ที่เราก็ก่อไฟตรงเนี้ย
อืม เออเนี่ยต้นไม้ต้นเดิม
นี่ยังอยู่เลยตอนนี้เสียบเนี่ย
ที่คุ้นเคย
โอ้แต่ไม่มีใครมายุ่งเลย
เนี่ยเป็นปีแล้วน่ะ
ที่เดิมๆ เสียดายรอบที่แล้วโอ้โห
เอานะนะ
รอบที่แล้วกล้องไม่น่าเจ๊งเลย
โอ้ย
ไม่ใช่กล้องเจ๊งหรอกไฟล์หาย
ว่าเสียเท่าเสียของเซนเซอร์ยังไง
สุดยอด
ก็อีกก็อีก
ถึงที่หมายจนได้ ลงสัมภาระ
ต้นนี้ยังให้กูใส่มานะแต่ว่าจะกลับบ้าน
ไอ้เหี้ย แล้วก็เจียที่
ขอนอนขอนอนแล้วล่ะ
เออ กูจำได้ว่ากูนอนตรงนี้
เออที่เราปรุงไฟที่นอนนี่ไงเออเรานอนกองกันตรงนี้
เออ โนลิโน
มืดตึ๊บ
ถ้าไป action สามไม่เห็นไป action สี่
อืม
อย่าให้ไอชั่นห้าต้องมานะ
ลอง
รอ action หกเนี่ย
โอ้สกุลลิ้นลำผับใบแล้วนี่หว่า ไม่ต้องไม่ต้องมายาวมากนะ
เดือดแล้วนะเดี๋ยวจะออกมา ให้ดู เนี่ย เนี่ยครับ
อืม
โอ้โห
โอ้โห
กินทันที
ที่ทันควัน
อือหื
อื มมื้อเย็นของพวกเรา
อ มื้อเย็นแค่นี้แหละครับ
<laughs>
ไม่มีอะไรมาก
มีฮอทดอกด้วย อืม
ดูดิรสชาติได้ป่ะ อ่ะฮะ จืดไปนิดนึง
โอ้โห เกือบดีแล้ว
ใบนี่นี่นี่ ต้องเอาใบมันมาด้วย
นี่ครับ
ใส่เพิ่มกลิ่น
อืม
เพิ่มกลิ่น
อรรถรส หูหอมเลย
นะหอมขึ้นเยอะเลย
หอมจริงๆ
อืม อืม พอเดี๋ยวไตขึ้น อืม นี่ด้วย ไตขึ้นไม่พอต้องเพิ่มเบาหวานสักนิดนึง
โอ้โห อือ
คน รู้สึกว่ามันไม่พอนะ สนุกสนุกสนุก
คงไม่พอนะครับ
คงไม่พอกิน
ต้องเพิ่มเส้น เอาหักไหม
หักเลย
เดี๋ยวนี้ อืม อือหือเส้นหมี่มาม่าครบ
อืม
บอกเลยแซ่บ อีหลีแน่นอน
เครื่องเข้าไป พริกเข้าไป อืม
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อืม แค่นี้แหละครับ ปิดไว้ก่อน รอห้านาที
เอาอันนี้กลาง
อืมหืมโอเค พร้อมแล้วตอนนี้
อ่าลองชิมโอ้โอ้ยโอ้ย้
โอ my god
โอ้โห what the fuck
เย
แฮง
้
อ้วนอันตรายอ่ะ
นานา
อื้อหือมานะครับ
อือหือ ฮ่า
โคตร
ไม่อร่อย
จืด
โคตรไม่อร่อย แต่อยู่ในป่าในกินเหี้ยแล้วก็อร่อยนะเอาจริง
อืม
เดี๋ยวปล่อยให้แดกเฮียแล้วก็อร่อยอ่ะ
<laughs> ใช่ พร้อมแล้ว
เอามานะอ่าทุกคนนะมากินข้าวครับไม่ได้กินข้าวกินมาม่า
อืม <laughs> อ่า ยอด
ไส้กรอกได้คนละสองชิ้นนะ
จัดไป
ถ้าใครที่คิดอยากมา ตามรอยเราเนี่ยต้องบอกว่าอย่ามาเลยนะครับ
อืม
ก่อนเราจะมานั่งตรงนี้กินตรงนี้ได้นี่โอ้โห
โคตรหน่วยอ่ะ
โคตรทุลักทุเล
ใช่
ถ้าอยากลุยนะอยากมาจริงก็
ตาม
ใช่
อืม
มาได้นะครับ
ติดต่อมาได้นะพวกผมสามารถพามาได้
ใช่
ติดต่อได้นะครับที่ jontravel
ติดต่อได้ทุกช่องทางครับ
winคนหลงป่า
อืมไม่ว่าจะ jontravel winคนหลงป่าหรือไม่ก็ junglecreative
อืม
อือหือ ร้อน อือ
วันนี้ตื่นตอนเช้าหน่อย
หือ
ครับ เที่ยง
นี่นะครับโอ้โหฮอทดอก
<laughs> เช้าเที่ยง
เช้าของเราก็คือเที่ยง
เที่ยงวัน เริ่มที่บ่ายสาม
อือหือ
วันนี้กินน้ำต้มหุงข้าวแล้ว
พอแต่เที่ยวก็ฝอนน่าจะฝอนของเขา
เออ
อือหือ
อันนี้น้ำนี่ถือว่าเบานะท้อนนะเบาน้ำลงไปลง
อืม
ว่าแต่ไม่เคยเห็นน้ำข้าวหุงข้าวเลยฮะ
ลงเพีย
ลง
น้ำมันลงไปเยอะเลย
โอ้อย่าตกนะเว้ยของที่มีจำกัดอยู่
ได้แค่คนละสองแล้วมึง
โควต้าคนละสอง
หกนี่คือหมด
อืม อือหือ โอเคครับตอนนี้ก็ เอาไก่เอาอะไรมาย่างลมควันไว้เพื่อที่จะไม่ให้มันเสียนะครับ ได้เวลานอนแล้ว ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ไม่นอนจริงหรอกครับผมจะไปดูหนัง
ฝันดีราตรีสวัสดิ์